เอาละมาต่อคลิปสองเนาะ ก็จากแบบ <coughs> คลิปแรกเราก็พูดพูดไป มันก็คลิปแรกก็คือ เราไปฟังคลิปคลิปคลิปหลายหลายคลิปของคนอื่นมาใช่ปะแล้วจนเรามามาต่อจิ๊กซอว์เรียบเรียงอะซึ่งไม่ได้บอกนะว่าเป็นของจริงอะแต่เรารู้สึกว่า มันพอต่อจิ๊กซอว์เสร็จอะ จนมันเกิดความสงสัยไงสงสัยขึ้นมาว่าทำไมแบบว่าชาว reptilian หรืออะไรแบบเนี้ยต้องเกลียดมนุษย์ขนาดนั้นน่ะ ซึ่งเราอะก็อันนี้เป็นความคิดของส่วนตัวล้วนๆเรียกว่ามโนก็ได้อืม <laughs> มโนปรุงแต่งก็ได้ว่าทำไมถึงเขาถึงไม่ชอบมนุษย์ ก็คือมันมันนึกย้อนกลับไปไงตอนคลิปที่แล้วเราพูดไว้เนาะว่า ว่าอะไรนะว่า ชาว reptilian อะเหมือนเขาอยู่บนโลกมนุษย์เนี่ยมาก่อนใช่ป่ะแล้วก็ถูกชาว galactic แบบว่าให้ไปให้ไปที่อื่น หรือบางพวกก็แบบว่าจะลงไปใต้ดินอย่างเงี้ยอืมทั้งๆที่แบบว่า เหมือนเขาอยู่มาก่อนเงี้ย แล้วก็ให้มนุษย์มาอยู่อะเนาะ แล้วก็ทีนี้เราก็เลยกะมันมันเกิดการคิดว่าเฮ้ยหรือว่ามันน่ามันน่าจะเริ่มกับตรงเนี้ยแหละเพราะว่าเรารู้สึกว่าบางทีอะ ชาว reptilian อะอาจจะทำอะไรแบบว่า เอยเออคือชาวคือชาว reptilian อะเขามองมนุษย์เป็นทาสใช่ปะเป็นทาสแบบว่า อืมเป็นเหมือนมองมนุษย์อยู่ต่ำกว่าเขาอะไรแบบเนี้ย เราก็เลยเกิดความคิดว่าบางทีที่แบบว่าที่ตั้งแต่แรกอะที่คือตั้งแต่เริ่มแรกเลยอะที่แบบว่ามนุษย์ยัง ชาว reptilian ยังไม่รู้จักมนุษย์ มนุษย์ยังไม่เห็น reptilian อะแต่ พอมี อะไรนะชาวชาว reptilian บางกลุ่มอะก็เลยรู้สึกแบบว่า หรือว่าที่เขารู้สึกว่าไม่ชอบไม่ชอบมนุษย์อะ เพราะว่า เขาไม่ชอบคนที่มาไล่เขาหรือเปล่า ไม่รู้ดิ อันนี้รู้ รู้สึกเองนะ หรือเราจะเป็นชาว reptilian นะ <laughs> เนาะไม่รู้อ่ะก็แบบคิดมโนไปเองแล้วก็เหมือนประมาณว่า เหมือนฉัน เหมือนฉันทำอะไรคุณไม่ได้อะ เหมือนฉันอะ ก็คือนี่ชาวเล็บใช่ปะส่วนเนี่ย คนที่จะมาให้ กลุ่มที่จะมาให้ reptilian ออกไปใช่ปะแล้วก็เนี่ยมนุษย์ เหมือนประมาณว่าเนี่ย ชาว reptilian อะจะขึ้นไปทำมาร้ายทำลายเขาก็ไม่ได้ แต่กลายว่ามนุษย์อะ ที่มาอยู่บนโลกเดียวกันอะอืม ทำ reptilian ทำอะไรเขาไม่ได้ ก็เลยมาทำร้ายมนุษย์ ทำร้ายมนุษย์ที่พวกเขาสร้างมา อืม มันเหมือนเป็นความเย้ยหยันหรือเปล่าเนาะไม่รู้คราวคราวนี้มันก็ ผุดออกมาเนาะมันเหมือนเป็นความเย้ยหยันว่าเป็นไงล่ะ ฉันทำลูกพวกแกอะไรแบบเนี้ย อืม เออ เนาะ มันเหมือน เป็นความ อวดดีเหรอ มันไม่รู้ดิ อันนี้มันก็เป็นแค่ข้อมูลที่เราฟังฟังมา แล้วก็เกิดการเอามา เรียบเรียง แล้วก็มาปรุงแต่งมโนเพ้อเจ้อเอาเองก็ได้ อันนี้ยอมรับตรงๆ เพราะมันเกิดคำถามไง บอกว่ามันเกิดคำถามไงว่า แล้วมนุษย์ไปทำอะไรอ่ะ ก็อย่างคลิปที่แล้วเราพูดไปใช่ป่ะว่ามี reptilian สิ่งมีชีวิต reptilian อ่ะ เขาบอกว่ามนุษย์อ่ะ ไปกิน ไปกินสัตว์อะไรโน่นนี่นั่นอ่ะ อืม เนื้ออะไรนะ เราเลยแบบ เนาะ มันก็เป็นสิ่งที่ไม่รู้อะ แล้วเราก็ไม่อยากปรุงแต่งเอาเอง แต่แบบว่ามันสิ่งที่รู้เท่านั้นก็คือการที่เราแบบว่าเหมือนฟัง ฟังเขามาอีกทีอะ ฟังเป็นเรื่องเล่า อืม <laughs> หาคำตอบไม่ได้เนาะ เหมือนทำอะไร เหมือน เหมือนพยายามจะแบบว่า เออ มีอีก มีอย่างหนึ่ง เราเคย เราเคยฟังจากคลิปอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะ เป็นอาจารย์คนไหนวะ ที่บอกว่าอะไรนะ จริงๆแล้วมนุษย์ เออ อันนี้เป็นอาจารย์ เราจำชื่ออาจารย์ไม่ได้อะ ที่เป็นอาจารย์จากกลุ่มจิตจักรวาลอะ แต่นานแล้วนะ คือไม่ได้ฟังของอาจารย์นานแล้วแหละ คือเป็นคลิปที่แบบว่า อาจารย์พูดเกี่ยวกับการเลื่อนระดับจิตอะ เลื่อนไปเรื่อยๆ เราจำไม่ค่อยได้แล้วฟังนานแหละ แต่เป็น แต่ก็จะแบบพูดแนวๆว่า อะไรวะ ที่แบบว่าเหมือน เหมือน เหมือนเขาปัด ปัดอะไร <chuckles> ตัดต่อ ตัดต่อเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงแบบว่า เหมือนทำให้มนุษย์อะ จริงๆมนุษย์อะเขาแบบมีศักยภาพ ศักยภาพสูงไง แต่เขาอะ ไอ้พวกเนี้ยเรียกว่า เขาตัดต่อพันธุกรรมอะไรอย่างเงี้ย ให้มนุษย์แบบว่าด้อยลงอะ อืม ประมาณนั้นน่ะแหละ ซึ่งมันก็ยังเป็นคำข้อสงสัยไง ซึ่งเรารู้แหละ เราก็ไม่ได้แบบมีหน้าที่อะไรนักหนาหรอก แต่มันแบบเกิดข้อสงสัยจริงๆว่าแบบ เพราะเรามีความคิดว่า ทำไมแบบ เพราะเราอะ เอาตรงๆเราแบบ เออ แค่นั้นแหละ สงสัย บอกตรง ก็เลยมาบ่น ก็เลยมาแต่งเรื่อง ถือว่าเป็นแต่งเรื่องเรื่องแต่งขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งก็ได้เนาะ <laughs> แต่มันก็ แต่มันก็สงสัยจริงนะเว้ย จริงนะ ว่าเหตุผลอะไรอะทำให้กลุ่มกลุ่มเนี่ยต้องเกลียด ต้องเกลียดกลุ่มกลุ่มหนึ่งขนาดนี้แต่เอาจริงๆอะมันก็แบบว่ามีตัวอย่างให้เห็นภายในมนุษย์เองนะ ก็คือ ไม่ได้ว่าไม่ได้แบบว่า reptile ไม่ไม่ได้บอกว่า reptilian จะคิดแบบมนุษย์อะไรแบบนี้นะ แต่แบบว่าแค่ยกตัวอย่างอะคือว่าที่สงสัยอะเพราะเราแบบแม่งนึกตัวอย่างไม่ออกจริงๆเว้ยเพราะเราอะเป็นพวกที่แบบว่าชอบนึกตัวอย่างอะเวลาแบบ มีคนเล่าอะไรเงี้ยเราก็จะนึกตัวอย่างจากที่แบบว่าสิ่งที่เราเคยดูใช่ป่าวว่าเหตุการณ์มันอาจคล้ายๆแบบเนี้ย แต่แบบว่ามันเลยนึกมันเลยนึกถึงเหตุการณ์ตัวอย่างอย่างในชีวิตอย่างในชีวิตจริงเลยอะอย่างไออดีตที่ผ่านมานึกออกปะที่แบบว่าช่วงที่แบบมีการก่อม็อบที่แบบว่ามี มีม็อบที่แบบว่า ก็คืออะไรนะ ก็คือพรรคอะเอ้ยไม่ใช่พรรคดิ ที่มีการก่อม็อบที่จะไล่นายกคนเก่าอะอืมมันเลยมันเลยรู้สึก ความรู้สึกแบบนั้นอะคือแบบว่าเราอะ เนี่ยความเท่าเทียมอะแต่ไอไอ ไอคนเก่าอะมันมันไม่มีความเท่าเทียมเลยมันแบบว่ากดขี่แบบว่าไม่ได้มองไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันอะไม่ให้เกียรติการตัดสินใจของ ของเนี่ยดูดิขนาดแบบว่าเนาะถูกเลือกถูกเลือกเป็นนายกแล้วยังไม่ได้เป็นเลยมันเหมือนมันเหมือนการแบบว่าไป ไม่ให้เกียรติไม่ให้เกียรติ การตัดสินใจของประชาชนอะแล้วตัวเองจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งอะ เข้าการเมืองได้ยังไงก่อนมันแค่พยายามนึกถึงเหตุการณ์ไงว่าทำไมไอ้กลุ่มเนี่ย ทั้งๆที่แบบ อยู่ อยู่ที่เดียวกันแท้ๆอะแต่ทำไมไอ้กลุ่มเนี่ย พยายามจะกด ไอ้กลุ่มเนี่ยลงแล้วก็จะอ้างว่าตัวเองเกิดก่อนตัวเองมาก่อน ทั้งๆที่แม่งเป็นความยึดติดอะไรกับสิ่งที่แบบจอมปลอมมากอะ แล้วแล้วดันมีกลุ่มหนึ่งอะที่แบบว่ารู้ตัวแล้วว่าแม่งตัวเองถูกกดเป็นทาสอยู่อะ แล้วมันก็เกิดอาการสงสัยไง สงสัยว่า ฉันไปทำอะไรทั้งๆที่แบบเอาตรงๆถ้าพูดแบบ ตรงๆนะฉันก็แบบว่า ไม่ได้เกิดอยู่ในยุคนั้นน่ะ แต่แบบว่า สุดท้ายแล้วมันก็ได้เหมือนได้แต่ยอมจำนนน่ะ อืม